สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับเนาะจัดกันกับบักอาชัยเชียนวินนะครับเนาะ เอาดูหน่อยส่วนมากชัยเชียนวินแม่งกลางคืนยากมากผู้ชมนะต้องอาศัยเอากลางวันเอาครับผม หมุนไปหมุนไปหมุนไปชอบเข้าไปหนึ่งทีครับผมสวย ขออย่าเพิ่งรำเลยมาเฮ้ย สวยครับผม12มาดิ ก็พอได้เล็มนะผู้ชมนะ พอได้เล็มนะสวยขอแค่2รอบ3รอบผ่านก็โอเคแล้วผู้ชม เรียบร้อยสวย16ครับผมมาดิอีก2รอบเพื่อนเอาดีๆนะ เอ้ยแม่งใกล้จัดท่านผู้ชมใกล้จัดว่ะดอกนี้ เรียบร้อยสบายใจครับผมมา20เต็มครับผมคูณ20มาตัวบนต่อครับผม เอารู้เรื่องครับผมสวย เรียบร้อยมาอีกผลงานสวยครับผม มาดิถ้ามันลื่นมันลื่นยาวนะผู้ชมนะมันลื่นมันลื่นยาวเลยนะถ้าไม่ลื่นนี่รอบเดียวตูมครับผมหน้ามืดตามัวเลยลงแม่งแถบดำอ่ะพื้นที่เป็นหมื่นๆไร่แม่งไม่อยากลงอ่ะมาไปลงไอ้ที่หนึ่งตารางงานอ่ะตารางวา2 เซนนะผู้ชม เอามา สวยครับผม20คูณ20เอามาดิ มันจะลั่นให้ไหมครับผม ดูตัววิ่งข้างบนนะผู้ชมนะอาแปะผ่านบ่อยนะเมื่อกี้นะ มีเวลนะมีเวลนะ มา400สวย โอ้ยเคแถว3อ้าวยังวะ เริ่มแล้วเริ่มไม่ดีแล้วครับผม มา160คอมโบเดียวเงียบคอมโบเดียวเงียบเฮ้ยเอามา300ดูดิ เอา160เอาสวย1,600โอ้โหเรียบร้อยสวยครับผมตู้มากำไรครับผม แค่เห็นมันแตกตุ๊บมาแล้วก็มันมีกำไรหรือว่ามันคืนทุนมาผู้ชมนะแล้วก็รอบเราเหลือการหมุนด้วยก็ถือว่าอุ่นใจนะผู้ชมนะ คิวมาครับผมแถวแรกสวยงามโอ้โหเหมือนจับวางเลยครับผม มา800ครับผมสวยอย่างน้อยก็ไม่เจ็บตัวนะผู้ชมนะอย่างน้อยก็ไม่เจ็บตัว เบิ่มมาอีกครับผม120เบิ่มมาอีก480สวย ก็เบิ่มมาอีกที่สวย เอาหน่อยครับผม840มาอย่างน้อยกำไรเท่าตัวผู้ชมนะเราจัดไป 2,000 นะเมื่อกี้ โอ้โหมา900เลยว่ะ มาดิ640สวยมายืน 6,000 ครับผม มาอีก600สวยงาม 2,200เลยผู้ชมนะ เรียบร้อยอีก5รอบมา โอ้โหว้าวไปครับผม ว้าวไปอีกแล้ว ว้าวไปอีกแล้วโอ้โหแม่งแตกช็อตใหญ่แม่งชอบว้าวไวบักชัยชินวินเนี่ยผู้ชมนายบักขี้เกียจเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวซื้อซ้ำอีกสักรอบแล้วกันผู้ชมนะขอซ้ำแล้วกัน โอ้โหได้มา 6,600 ก็ถือว่าคุ้มผู้ชมนะกำไรรอบนี้ได้มา 4,000 กว่าเลยนะ นี่เจอของหนักครับผม bet 100เจอของหนักครับผมเป็นจังไหนล่ะ เอาดูหน่อยดิ ไปเลยครับผมไม่ต้องไปหมุน ยอด 5,000 กลัวหน้าเมื่อยผู้ชมอย่าไปหมุนครับผมอันตราย ถ้ามันจะแตกยังไงมันก็ต้องแตกนะผู้ชมนะต่อให้คูณศูนย์แม่งก็แตกนะเกมอ่ะ โชว์สวยครับผมหนึ่งที มาดูที่ 5,000ผู้ชมโดยไม่ต้องหมุนอ่ะมันจะได้กำไรไหม โอเคครับผมสวยมา600เคเกิดเรียบร้อยเต็มหน้าไปหนึ่งทีครับผม 8,400 โดนดีครับโดนดีครับมาอีกหนึ่งทีครับผมสวยงาม <laughs> เรียบร้อย 9,500 ครับผมโอ้โหก็ถือว่าแม่งคุ้มไม่ชมดูนะเวลามันแตกเวลามันแจกแม่งก็แจกจริงคุณผู้ชมนะไม่ต้องไปหมุนให้เสี่ยงครับผม เผลอๆถ้าผมกด 5,000 เมื่อกี้เผลอๆถ้าผมกดหมุนไม่แน่อาจลงหน้าดำคุณผู้ชมนะ อ้าวเราก็ลดความเสี่ยงออกไปครับผมนะครับนะการเล่นแบบลดความเสี่ยงนะคือกำไรมาแล้ว คือว่าเรา save กำไรไว้แล้วคุณผู้ชมนะพอส่วนที่เราซื้อไปนะคือว่าไม่ต้องไปเสี่ยงหมุนดำให้ชมอันตรายครับผม 10,000ครับผมรอบนี้กำไรอีก 5,800 นะรอบนี้คุณผู้ชมนะสรุปแล้วก็จบกันที่ 13,480คุณผู้ชมนะก็ถือว่าหูยเอาการอยู่นะอาแปะเล่นก็ผมว่ากลางวันน่าจะเล่นประมาณนี้ก็น่าจะดีนะคือรอบแรกซื้อถ้าเกิดกำไรปุ๊บก็รอบ2ซื้อไม่ต้องไปหมุนครับผมไปเลย เอาโอเคครับผมก็สำหรับ UFA Pro 82นะครับมาหนีเลยดีกว่านะครับเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ